สวัสดีครับมาเจอกับ Gunner Talk นะครับกับเรื่องราว การเตะมุมเสาไกลทีเด็ดจากนิโคลัสโจเวอร์ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอล เก็บชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จครับ ต้องบอกว่าอาร์เซนอลได้ประตูขึ้นนำสำคัญในช่วงทดเจ็บจากประตูของเดแคลนไรซ์ซึ่งมาจากลูกเตะมุมที่โยนมาที่เสาไกลใช่ไหมครับแต่นั่นไม่ใช่เพียงแค่จังหวะเดียวที่อาร์เซนอลพยายามทำแบบนั้นครับ มีอย่างน้อย 3-4 ครั้งที่อาร์เซนอลพยายามด้วยวิธีการที่เตรียมการมาเป็นอย่างดีครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดเผยภาพเหล่านั้นให้เห็นแล้วคนที่ได้เครดิตเต็มๆเนี่ยต้องยกให้นิโคลัสโจเวอร์โค้ชลูกตั้งเตะของเราเลยนะครับก่อนที่จะไปติดตามบทวิเคราะห์ที่มาจาก The Athletic นี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Channel YouTube Got Gooner พื้นที่ของคนรักอาร์เซนอลกันด้วยนะครับ เริ่มต้นไปเท้าความเรื่องนิโคลัสโจเวอร์กันหน่อยหลายคนรู้จักอยู่แล้วครับเป็นโค้ชลูกตั้งเตะของอาร์เซนอลซึ่งย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี 2021 นะครับ ฤดูกาลแรกที่เขามาเชื่อไหมฮะ 2021 ถึง 2022 เนี่ย ช่วยอาร์เซนอลทำประตูจากลูกเตะมุมได้ถึง 13 ประตู จากที่ฤดูกาลก่อนหน้านั้นเนี่ย 2020 ถึง 2021 เนี่ย อาร์เซนอลมีการทำประตูจากลูกเตะมุมได้เพียงแค่ 3 ลูกเท่านั้นครับ แล้วก็ฤดูกาลล่าสุดก็ยังมีผลงานที่ดีคือฤดูกาลที่ผ่านมา โจเวอร์ก็ช่วยอาร์เซนอลทำประตูได้ถึง 13 ประตู จากลูกเตะมุมเพราะฉะนั้นมันอัปเกรดขึ้นอย่างชัดเจนครับ ดูกราฟนี้จะยิ่งเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่าการมาของโจเวอร์สำคัญแบบไหนครับ นี่คือสถิติการค่าเฉลี่ยการทำประตูต่อการเตะมุม 100 ครั้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นสถิติที่เก็บโดยออปต้านะครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลทำได้ 5.8 ประตูต่อการเตะมุม 100 ครั้ง ฤดูกาลแรกที่โจเวอร์มาคือ 2021 ถึง 2022 เนี่ย อาร์เซนอลทำได้ 6.3 ประตูต่อการเตะมุม 100 ครั้งแล้วดูฤดูกาลก่อนที่โจเวอร์จะมาครับ 2020 ถึง 2021 ครับ อาร์เซนอลมีค่าเฉลี่ยการทำประตูแค่ 1.4 ประตู ต่อการเตะมุม 100 ครั้งครับซึ่งเป็นสถิติแย่ที่สุดนับตั้งแต่ที่ออปต้ามีการเก็บสถิติดังกล่าวนี้มาตั้งแต่ฤดูกาล 2007 ถึง 2008 และการมาของโจเวอร์ใน 2 ฤดูกาลหลังเนี่ย ทำให้อาร์เซนอลมีสถิติการทำประตู จากลูกเตะมุมที่ดีที่สุดนับตั้งแต่ฤดูกาล 2017 ถึง 2018 ที่อาร์เซนอลเคยทำได้ 4.4 ประตูต่อการเตะมุม 100 ครั้งด้วยครับ นี่เป็นสถิติตัวเลขเล็กๆน้อยๆครับที่มันชี้วัดว่าการมาของโจเวอร์เนี่ย มันบ่งบอกถึงผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมของอาร์เซนอลอย่างแท้จริง เช่นเดียวกับฤดูกาลนี้แล้วกับเกมสำคัญกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปว่าแผนการที่ทำให้ไรซ์อยู่ที่เสาไกล จนสุดท้ายมาได้ประตูช่วงทดเจ็บเนี่ย อาร์เซนอลพยายามเล่นสูตรนี้หลายครั้งครับในเกมนี้ซึ่งมันบ่งบอกเป็นอย่างดีเลยครับว่านิโคลัสโจเวอร์เตรียมการแผนการนี้มาเป็นอย่างดีเพื่อให้อาร์เซนอลเล่นงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้ครับ ดูภาพแรกนี้ก่อนครับเป็นจังหวะลูกเตะมุมในนาทีที่14ครับคนเตะมุมมาจากฝั่งซ้ายคือกราเบียลมาติเนลลี่ อย่างแรกที่เห็นก็คือ ภาพรวมของอาร์เซนอลเนี่ยจะมีวิลเลียมซาลิบาที่ห่างจากกลุ่มนักเตะอาร์เซนอลอยู่ที่เสาไกล ซาลิบาเนี่ยคือวงกลมสีแดงนะครับแล้วก็จะมีเซตผู้เล่นที่อยู่ที่เสาไกลเนี่ยมีเอ็ดเดียนเคเทียเบนไวท์กราเบียลมาการเยสแล้วก็ คายฮาเวส ในของภาพรวมนะฮะ แล้วนี่คือการ set up ที่ซาลิบาจะยืนห่างจากกลุ่มที่อยู่ที่เสาไกลนะอย่างแรกอย่างที่2เนี่ยการประกบตัวของผู้เล่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับการ set up วิธีการเนี่ยอย่างแรกเขาใช้วิธีการแบบคุมโซนครับ คุมโซน แล้วก็มี อันโตนี่อยู่ที่เสาแรกใกล้ๆมาตินโอเดกาดเอ็กเซนคุมพื้นที่ตรงกลางใช่ไหมครับแล้วก็มี3คนที่คอยประกบ3ตัวผู้เล่นของอาร์เซนอล1คืออารอนวานบิซาก้าเนี่ย ประกบวิลเลียมซาลิบา2ก็คือมีอองโตนี่มาร์ซิยาลและก็ลิซานโดมาติเนสเนี่ยที่ทำหน้าที่ประกบคายฮาเวส และก็กราเบียลมาการเยสโดยที่เดียโกดาโลเนี่ยยืนคุมเสาไกลอยู่นะครับ และจะเห็นได้ว่าไรส์เนี่ยจะยืนห่างจากเดียโกดาโลไว้เพื่อทำให้ตัวเองมีพื้นที่ว่าง หลังจากนั้นเมื่อมีลูกเตะมุมขึ้นมา กลุ่มผู้เล่นที่อยู่ที่เสาไกลโดยเฉพาะคนที่มีตัวประกบ จะพยายามวิ่งเทไปที่เสาแรกครับ เพื่อดึงตัวประกบไปที่เสาแรกแล้วทำให้แม้แต่คิดว่าอาร์เซนอลจะเล่นงานที่เสาแรก ยกตัวอย่างในจังหวะนี้กราเบียลฮาเวสดึงตัวประกบเข้าไปได้ปั๊บปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นครับเดแคนไรส์ว่างครับ ว่างอยู่ที่เสาไกลเพราะดาโลคุมเสาไกลอยู่ไม่ได้ขยับออกมาตามเดแคนไรส์ครับแต่ความน่าเสียดายของจังหวะนี้คือลูกเปิดของมาเตลี่เนี่ยไม่ได้มาที่จุดนัดพบ ไปเปิดเข้าทางโอนาน่าซึ่งก็จัดการกับจังหวะนี้ไปได้แต่เราเห็นวิธีการละจากนาทีที่15เท่านั้นยังไม่พอครับนาทีที่19นะครับ4นาทีต่อมาวิธีการ set up ของอาร์เซนอลคล้ายลักษณะเดิมเลยครับแม้ว่าจะเป็นการโยกมาเตะทางฝั่งขวาโดยบูคาโยซาก้า จังหวะนี้จะเห็นได้ว่าเหมือนกันครับวิลเลียมซาลิบาขยับออกมาจากกลุ่มที่อยู่ในเสาไกล แล้วมันก็มีผู้เล่นที่เสาไกลที่ยืนกันอยู่5คนตรงนั้นเห็นไหมฮะ แล้วก็มีการ marking ของผู้เล่นแม้แต่ที่ลักษณะใกล้เคียงกันยกตัวอย่าง วานบิซาก้า ยัง mark วิลเลียมซาลิบา ลิซันโดมาติเนสยัง mark ผู้เล่นอาร์เซนอลเหมือนเดิม เสาไกลยืนกันหลายคนครับมีเบนไวท์เอ็ดเดียนเคเทีย ไรส์ คายฮาเวสกราเบียลมาการเยสนะครับแล้วเมื่อ แล้วเมื่อบูคาโยซาก้าเปิดจังหวะนี้จะเห็นได้ว่า 2 ผู้เล่นของอาร์เซนอลจะพยายามขยับดึงตัวประกบครับนั่นก็คือคายฮาเวสและก็กราเบรียลมาการเยส ที่มีตัวประกบ3ต่อ3เหมือนกับที่จังหวะแรกเรายกตัวอย่างไปใช่ไหมครับพอเปิดมาปั๊บดึงตัวประกบเข้ามาครับเปิดพื้นที่ให้ผู้เล่นที่อยู่เสาไกลมีทั้ง เอ็นเคเทียเบนไวท์และก็เดแคนไรส์แต่เป้าหมายคือเดแคนไรส์ครับ พอเปิดพื้นที่ให้แล้วเนี่ยเดแคนไรส์ก็ขยับเข้ามาในจุดนัดพบของจังหวะเปิดของซาก้าซึ่งจังหวะนี้เปิดได้ดีแล้วก็ทำให้เบนไวท์ว่างครับ แล้วก็ได้จังหวะ take ตัวขึ้นโหม่งเพียงแต่ว่าน่าเสียดายที่มันไม่ตรงกรอบ แต่เริ่มเห็นไหมค่อยๆค่อยๆค่อยๆทำไป จังหวะแรกมาที่จังหวะ2เนี่ยเริ่มจะดีขึ้น แล้วสิ่งที่เราเห็นอย่างหนึ่งคือเหมือนเดิมครับก็คือเบนไวท์พยายามยืนห่างกับเดียโก้ดาโลไว้ ยืนอยู่นอกกรอบ6หลาเพราะดาโลจะคุมพื้นที่ บริเวณกรอบ6หลาในพื้นที่เสาไกลเพราะฉะนั้นไรซ์จะว่างตลอด จังหวะนี้ก็เหมือนกันและฮาแวสกับกาเบรียลคือคนที่ช่วยดึงตัวประกบอีกครั้ง ในขณะที่แมนเต็ดพยายามจะคุมโซนบริเวณเสาแรกเป็นหลัก แล้วสุดท้ายมันก็เลยทำให้ไรซ์ได้ขึ้นโหม่งแต่ว่าน่าเสียดายที่มันไม่ตรงกรอบครับ แต่ความพยายามของอาร์เซนอลยังมีต่อไปครับ ช่วงท้ายครึ่งแรกครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่47ลูกเตะมุมจากฝั่งซ้ายโดยกราเบรียลมาติเนลลี่ คราวนี้นักเตะแมนเต็ดเริ่มไหวตัวทันครับ <laughs> เริ่มไหวตัวทันแล้วนะครับอาร์เซนอลใช้สูตรเดิมเลย จะเห็นได้ว่าแมนเต็ดก็ยืนลักษณะเดิมแม้กระทั่งอันโตนี่ในพื้นที่ของโอเดการ์ดเห็นไหมฮะ แต่คราวนี้เนี่ยสังเกตที่วงกลมสีดำครับคริสเตียนเอริกเซนจากที่คุมพื้นที่ตรงกลางคราวนี้เข้ามาจ้องไรซ์แล้ว3ตัวประกบของอาร์เซนอลยังมีคู่เหมือนเดิมเลยเห็นไหมซาลิบากราเบียลฮาเวส แล้วก็มีพื้นที่เสาไกลที่เบนไวท์เอ็นเคเทียแล้วก็เดแคนไรซ์รออยู่ดาโลยืนคุมเสาไกลเหมือนเดิมเป๊ะนะครับ เหมือนเดิมเป๊ะทีนี้คริสเตียนเอริกเซนเนี่ยจ้องเดแคนไรซ์ครับเพราะว่าเห็นมาแล้ว2จังหวะว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ทำการ หน้าที่เดิมของผู้เล่นอาร์เซนอลเหมือนเดิมครับกราเบรียลมาเตลลี่เปิดเข้ามาคายฮาเวสกราเบรียลมาการเยสดึงตัวประกบไปที่เสาแรกครับแต่จังหวะนี้ดูความฉลาดของเดแคนไรซ์ครับ เดแคนไรซ์เมื่อรู้ดีว่าเอ็กเซนจะวิ่งเข้ามาเพื่อจะประกบเขาใช่ไหมดังนั้นยังเหลือเพื่อนว่างก็คือเอ็ดเดียนเคเทีย หน้าที่ของไรซ์คือไปช่วยบล็อกจังหวะของคริสเตียนเอริกเซนครับซึ่งจังหวะนี้กราเบรียลมาเตลลี่เปิดได้ดีละบอลมาถึงที่เสาไกล มาถึงที่เอ็ดเดียนเคเทียได้แต่บอลแรกไม่ดีครับพอบอลแรกไม่ดีทำให้ ไม่สามารถยิงได้ก็เลยต้องคืนมาที่บูคาโยซาก้ายิงแต่ว่าจังหวะนี้ก็ยังไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีในแง่ของการเป็นประตู แต่นี่คือ sense ความฉลาดของเดแคนไรซ์นะทั้งที่แมนเต็ดเขาเริ่มปรับและเอริกเซนจากที่คุมที่ตรงกลางเห็นแล้วมันมีความอันตราย พยายามจะมา บังเดแคนไรซ์แต่ว่าไรซ์ก็เปลี่ยนไปเป็นตัวบล็อกเพราะว่ายังมีเพื่อนคนอื่นที่มันยังว่างอยู่แล้วมันก็ทำให้เอ็นเคเทียได้โอกาสจริง 3 ครั้งแล้วนะฮะครึ่งแรกกับความพยายามที่จะ ทำให้อาร์เซนอลมีทีเด็ดจากลูกเสาไกลนะซึ่งก็ถือว่าเข้าเป้าไป2ครั้งแต่ว่ายังไม่เป็นประตู ในแง่ของภาพรวมใช่ไหมฮะ ขยับมาที่ จังหวะสำคัญเลยครับครึ่งเวลาหลังครับ ก็คือการลุ้นครั้งที่4จากการใช้วิธีการ เปิดพื้นที่ว่างที่เสาไกล ใช่ไหม ก็คือการเปิดพื้นที่ว่างเดแคนไรส์จังหวะนี้นาที97ของเกมครับที่อาร์เซนอลมา ลุ้นประตูแล้วก็ได้จากลูกยิงของเดแคนไรส์ครับเดี๋ยวดูกันครับจากจังหวะนี้ ความพยายามครั้งที่4เป็นลูกเปิดจากทางฝั่งขวาของบูคาโยซาก้านะครับ จังหวะนี้จะเห็นได้ว่าแม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยน ตัวผู้เล่นทั้งฝั่งแมนเต็ดและอาร์เซนอลแต่จะมี3คู่ประกบที่มันชัดเจนคือ1ซาลิบาอยู่ที่เดิมเลยฮะขยับเข้าไปด้านใน ออกห่างจากกลุ่มที่อยู่ที่เสาไกลจับคู่กับอารอนวานบิซาก้าใช่ไหมฮะ ทาเกโรโทมิยาสึที่ลงมาก็มีคู่ประกบกับมาคัสแรดฟอร์ดจากที่ก่อนหน้านี้เป็นอองโตนี่มาร์คซิยาล แล้วก็จอห์นนี่อีแวนส์ที่เป็น1เซนเตอร์ที่ขยับออกมาก่อนหน้านี้เป็นลิซานโดมาติเนสใช่ไหมคราวนี้เป็นอีแวนส์ที่จับคู่ประกบกับกราเบียลมาการเยส นั่นคือภาพรวมเอ็กเซนคุมพื้นที่ ขยับมาในพื้นที่ตรงกลางแล้วก็กานาโชเนี่ยไปปิดพื้นที่ของโอเดกาดเพื่อในกรณีที่เล่นสั้น แยกเป็นแบบนี้ครับ อาร์เซนอลมี นี่คือ มุมมองที่เห็นคือมันมีคู่ประกบอย่างกราเบียลกับโทมิยาสึนะครับที่มีเอเวนส์กับแรดฟอร์ดตามและอีกหนึ่งคนมีกราเบียลเชซุสที่เตรียมจะทำหน้าที่วิ่งดึงตัวประกบแล้วเปิดพื้นที่เดแคนไรส์ที่เสาไกลครับ ก่อนที่พอบอลเตะมาทำตามหน้าที่เลยครับซาลิบาอยู่พื้นที่เดิม ในกรอบ6หลา3คนที่อยู่ที่เสาไกล แม้ว่าจะมีตัวที่เพิ่งลงมาเล่นใหม่โทมิยาสึและกราเบียลมาการเยสเมื่อซาก้าเปิดเข้ามา วิ่งดึงตัวประกบไปเลยครับ ดึงแรดฟอร์ดดึงจอห์นนี่อีแวนส์ไปแล้วทำให้เดแคนไรส์ว่างครับในจังหวะนี้ ดูฮะ ดึงตัวประกบไปเลยแล้วดูโดยเฉพาะมาคาแรดฟอร์ดเนี่ยตามไปเลยฮะ ตามไปที่ตรงนั้นเลยมีจอห์นนี่อีแวนส์ที่พยายามจะไหวตัวทันอยู่แต่ว่าณจังหวะนั้นเนี่ยบอลมันลอยมาถึงเดแคนไรส์เลยครับแล้วมันทำให้ไรส์มีพื้นที่ว่างมากพอที่จะพักบอลได้1จังหวะครับ ก่อนที่จะยิงเข้าไปครับ ก่อนที่จะยิงเข้าไปในจังหวะนี้ฉลับแล้วก็เสียบเสาแรกเข้าไป นี่เป็นตัวอย่างของ แผนการเล่นที่มันต้องมีการซักซ้อมกันมาอย่างแน่นอน กับชุดการยืนของอาร์เซนอลในเกมนี้ แล้วอาร์เซนอลไม่ได้มีแค่แผนเดียวเวลาเล่นลูกเตะมุมนะฮะ อันนี้เราแยกมาแค่4ครั้ง ที่อาร์เซนอลเลือกเล่นในวิธีการเสาไกลแล้วมันได้ผลด้วย ความพยายามครั้งที่ 4 เกิดขึ้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ แล้วลูกเปิดของซาก้ามันมาที่จุด นัดพบเหมาะเหม็งกับเดแคลนไรซ์เลย แล้วจะเห็นได้ว่าแผนการเล่นเสาไกลจะมีไรซ์เป็นเป้าหมายหลักตลอด ยกเว้นจังหวะที่ 3 ที่พอโดนประกบไรซ์นี่มีไหวพริบในการปรับเปลี่ยนจังหวะการเล่น นี่คือ 4 จาก 12 ครั้งในลูกเตะมุมของอาร์เซนอลครับ แล้วมันก็นำมาซึ่ง ประตูจนได้จากทีเด็ดเสาไกล ซึ่งถ้าคุณดูวิธีการยืนอะ วิธีการวิ่งดึงตัวประกบ มันเห็นชัดเลยว่ามันต้องเป็นลูกซ้อมจากนิโคลัสโจเวอร์แน่ๆครับ ถูกไหมเพราะฉะนั้นโอ้ต้องให้เครดิตกับนิโคลัสโจเวอร์โค้ชลูกตั้งเตะของอาร์เซนอลอย่างชัดเจน แล้วก็ นั่นเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลสามารถเก็บ 3 คะแนนในเกมที่ยากแบบนี้กับการเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ และก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เดแคลนไรซ์มีประตูแรกในสีเสื้อของอาร์เซนอลแล้วหลังจากนี้โอ้เดี๋ยวเราคงจะได้เห็นทั้งสูตรนี้ แล้วก็สูตรใหม่ๆจากโจเวอร์ที่จะเป็นส่วนสำคัญกับอาร์เซนอลอย่างแน่นอน อย่างที่เราเกริ่นไว้ในช่วงต้นว่าโจเวอร์เปลี่ยนจากทีมที่ทำประตูจากลูกเตะมุมได้เพียงแค่ 3 ประตู ให้สามารถทำประตูได้ระดับ 13 ประตูจากลูกเตะมุม 2 ฤดูกาลติด ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา ดังนั้น ลุยกันต่อครับกับเส้นทางนี้ของอาร์เซนอล ว่าจะเป็นอย่างไร <laughs> มีหลายอาวุธ มีหลายมุมมองให้ลงเล่น แล้วก็ช่วงนี้พักเบรกทีมชาติ เดี๋ยวก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆ มาเสิร์ฟให้เรื่อยๆนะครับไลฟ์วันจันทร์ก็ยังเป็นหลักอยู่ 2 ทุ่มนะครับ ใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง YouTube Got Gooner พื้นที่ของคนรักอาร์เซนอลด้วยนะครับวันนี้อาจจะคลิปนี้จะเว้นจากไลฟ์วันจันทร์ไว้สัก2วันช้าหน่อยวันนี้ติดธุระ แต่ว่าหลังจากเดี๋ยวจะพยายามอัดคลิปให้ต่อเนื่องขึ้น หรืออย่างน้อยทุกวันจันทร์ก็เจอกัน2ทุ่มได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube Got Gooner เรื่องคนรักอาร์เซนอลเช่นเดียวกับเพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดินหน้าไปด้วยกันลุยไปด้วยกันครับอาร์เซนอลจงเจริญสวัสดีครับ